ข้าจำชื่อ Game ไม่ได้ เอ้ยอะ เฮ้ย มันมีคน อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอฮะอีกแล้วเหรอ ฮ่าฮ่าอยู่ดีๆข้าเข้าไปอยู่ใน Game ได้อย่างงั้นเหรอน่าสนใจจริงๆเลย มันชื่อ Game ว่าอะไรนะ ข้าจำชื่อ Game ไม่ได้ อ่า next Game ต่อไปอ้าวอะไรวะเนี่ยเข้าโลกก่อนแล้วกัน <laughs> เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวขาผมเอ้าทำไมขาผมเป็นอย่างงี้ นะฮะด่านแรกอ๋อ ด่านนี้อย่างนั้นเองเออถ้าทำไมขามันอยู่อย่างงี้วะเนี่ย <laughs> ไม่นะ ข้อต่อหลุดเฮ้ยเหลือกี่วินาโอ้ my god สามสองหนึ่ง ไป โอ้โหมีคนใส่ชุดเกราะด้วย ไปแล้ว หยุด เอ้ยอ่ะ เฮ้ย โอ้โหโอ้โหเชี่ยเข้าไป วิ่งที่หนึ่ง โอ้ย โอ้ย ต่อหน้าต่อตาเลย วิ่ง โอ้โหข้างๆแล้วโอ้โหชุดเกราะก็ไม่ช่วย เฮ้ยหยุดทันหยุดทันดีนะดีนะที่ข้าไม่โดนยิงนะนะ โอ้โห ไป เฮ้ยไม่มีคนโดนยิงเลย เฮ้ยโดนโอ้โห สองคนสองคน โอ้ยนี่เป็นไงเป็นไง <laughs> ดิจุกดิจุกนี่โชว์เลย โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยเล่นด้วยเล่นด้วยเล่นด้วยเออ อ่าเอาอะไรชิบหายแล้ว Game อะไรเนี่ย <laughs> นี่ผมยอมรับเลยนะว่าผมแทบไม่ได้ดูซีรีส์เลยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมันมันเล่นไงวะมันมันเล่นไงวะมันเล่นไง <laughs> เล่นไงก่อนอ่าแปดเจ็ดผมว่าผมน่าจะพอได้อยู่ สี่สามสองหนึ่งเล่นไงวะ ไงวะเล่นไง เดี๋ยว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 แตกแน่เฮ้ยอ๋อ โอเคตรงนี้ง่ายตรงนี้ง่ายตรงนี้ง่ายผมง่ายผมง่ายเรามาดูกันนะครับผมว่าเราจะรอดไปได้หรือไม่ไม่ไม่ <laughs> มาเชิงอะ ผมเพิ่งเห็นผมเห็นว่ามันมีหลายแผ่นผมเห็นว่ามันมีหลายแผ่น โอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ อ๋อถ้าเราโดนได้ใช่ไหมเราโดนได้ฮะแต่ว่าเราจะเป็นการโดน เฮ้ยเชี่ยโอ้โอ้มันมีหลุดมันมีหลุด โอ้ไอเลยไอ ไอเลิฟยูเลย เฮ้ยเด้ มาเด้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 โอ้โหโอ้โห มาเด้มาเด้มาเด้อืมไม่ได้แดกไม่ได้แดกทางไหนทางไหนทางไหนมาดิมาดิมาดิ โหคนเหลือเยอะมากฮะ คนเหลือเยอะมากๆฮะตานี้ ผมบอกเลย กระโดดนี่ไง easy ไปดิ โอ้โหโอ้โห มีคนตายมีคนตายเยอะมากมีคนตายเยอะมากลองรอดลองรอดอยู่ไหนไหนอันสุดท้ายอ่าอันนี้สินะ โอ้โหยังเยอะเลย เราต้องอยู่ให้รอดนะครับจนกว่าเวลาจะหมดใช่หรือไม่ฮือ ไม่ได้แดกหรอกเว้ยมาดิมาดิ ให้ทั้งแมปเลย ฮึบนี่ ยังไงเป็นไงไงก่อนฮึบอันนี้ได้ อันนี้ได้เฮ้ยไหนอีกไหนอีกมา come on ห้าสี่ สาม สองหนึ่ง <laughs> ไม่ได้แดกหรอกนะไปเราไปตาต่อไปกันเลยดีกว่าทุกคนผมต้อง ชนะ Game นี้ให้ได้ว่ะ Easy win มาวะเอาด่านเดิมเหรอทำไมด่านเดิมระฮือด่านเดิมข้าก็ไม่ออนให้พวกเจ้าหรอกนะอีกสิบวินาทีเท่านั้นนะครั้งนี้เราจะต้องวิ่งให้เร็วนะเพราะว่าถ้าเรายืดเยื้อไม่ได้เพราะว่าเพลงมันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับวิ่งรอเลยชิปรอ โจ เอ้ยโอ้โหนี่ไงนี่ไงเดินเลยเดินเลย โอ้โห เมื่อกี้ผมเกือบกดเหมือนกันนะ เมื่อกี้ผมเกือบกดเหมือนกันนะเว้ยเพราะว่านึกว่าเพลงมันจะขึ้นอะไรอย่างงี้ ฮึบ โอ้ โห รอบนี้หกเจ็ดคนเลยมั้งเนี่ย อืมไม่ได้แดกหรอกเว้ยอุ้ยคนเดียวตอนนี้คนเดียว มีคนรีบ มันมีคน ว้าไม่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 เอาไม่เอาไม่ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้ดูคนอื่นเพลินตายซะเองเลย เอาแล้วนะ Game มันจะเริ่มในอีก ห้าสิบสองวินาที อ่า อ้าวชิบหายแล้วนี่มันคือตาใหม่แล้วมันเล่นยังไงก่อนชิบหายแล้วกูอ่าปีนเหรอปีนแน่ๆเลยว่ะแล้วมันก็จะดันขึ้นเรื่อยๆถูกปะ ถ้าผมจำถ้าผมแบบเดาถูกนะนะอันนี้ต้องขออภัยจริงๆนะครับผมเพราะว่าไม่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 เคยดูซีรีส์จริงๆนะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปหาดูหน่อยละเห็นเขาบอกว่ามันก็สนุกดีเอาละ ศูนย์วิชิบหายแล้วไปกันเลยไปไหนวะ ขึ้นข้างบนใช่ไหมขึ้นข้างบนใช่ไหมขึ้นไปแล้วตอนนี้ไม่รู้ <laughs> ดูแต่คนอื่นตกเหวยังไงล่ะ ไปวิ่ง ผมไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ผมจะต้องวิ่งอย่างเดียว ผมจะไม่สนใจอย่า อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอฮะ อีกแล้วเหรอโอ้โห มันหลอกผมอะตาแรกอะนะ มันไม่มีพื้นอะตรงนั้นอะมันต้องทำยังไงอย่าง บ้าบอจริงๆเลย ปิดเพลง <laughs> ปิดเพลงก่อน เฮ้ย โอ้โห ตานี่อีกแล้วเหรอ ไม่เป็นไร ถือว่าออเดิร์ฟน้ำจิ้มไปก่อน แล้วก็ตาต่อไปนี่เราจะแก้มือนั่นเอง ขอให้ตาต่อไปเป็นตาที่แบบวิ่งปีนขึ้นข้างบนแล้ว เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูแล้วว่า ประสิทธิภาพของขาผมที่มันหลุดข้อไปเนี่ย มันก็วิ่งได้เหมือนกัน สาม สอง หนึ่ง let's go ฮะ
ไม่ได้แดกหรอกนะ ผมบอกเลยว่าโอ้ยต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ โอ้ยเยอะเยอะเยอะมากเยอะมาก
รอดรอดรอด โอ้ ผมราวๆที่สองได้นะเมื่อกี้ เอาแล้วทุกคนสู้สู้สู้ๆฮะ โอเค ผ่านมาหลายคนละ ตาต่อไป ตาต่อไป เฮ้ย โอ้โห ตานี้ มันก็เป็นด่านเดิมนะ แต่แต่ก็ได้อยู่ ถือว่าเป็นน้ำจิ้มกับการที่เราจะได้ไปด่านนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดี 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 อ่าไปอยู่ไหนนะ come on come on come on อ่าอยู่นี่ หมุนสามร้อยหกสิบองศาหาไม่เจอ easy easy ฮะ ตอนนี้ easy มาก เยอะเฮ้ย กระโดดก็พอแล้วป่ะ นี่ เฮ้ย ข้างหลังมา ข้างหลังมา โอเค เราต้อง ตรวจให้ดีนะฮะ เย้ easy เฮ้ยเอ้ย ไอ้